รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อของเรานะครับ ได้จัดงานสืบสานประเพณีถวายเทียนประจำพรรษา 10 บาท 20 บาท ทำบุญได้เลยนะครับ ท่านใดที่จะร่วมทำบุญกับเทศบาลตำบลสามโคกของเราก็เรียนเชิญนะครับ
ตีนอยู่คันนู้น ตีนมี ตีนมี ตีนอยู่คันนู้น คันไหนอะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yagge bhante saṅgho imasmiṃ apo satthāgare.
จับอีกทีครับ
เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhava
Arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ bhante buddhapūjāya.
นะครับ ถวายสังฆทานนะครับ
ครับ
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo lokassmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ tirakkhaṇāti.
Mayaṃ bhante etaṃ paṭīpayutthaṃ มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yagge bhante, yaṃ bhante etaṃ paṭīpayutthaṃ saṃvattatu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ระวัง ระวังเทียนล้ม
ระวังเทียนล้มนะ ระวังนะ
ไม่ไปทางอาจารย์ ระวังอาจารย์
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา
โน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเส
วจีกัมมัง มโนกัมมัง ปัจจุปปันนัง โทสัง สัพพเม โทสัง ปัญจศีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ เตรียมตัวกรวดน้ำนะครับ อาโมทขึ้นเลยลูก